เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ วันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยโดยมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า และยาตีมทีวีนะครับ เรา เดินทางมากันที่ บ้านน้ำใส อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาส เพื่อมาพบกับครอบครัวของคุณสุไรเราะห์ ยาลานะครับซึ่งมีบุตรด้วยกันทั้งหมด หกคน ซึ่งอยู่ในวัยเด็กกำพร้า สองคนนะครับซึ่งเป็นลูกสาวในวัยสิบสองปีแล้วก็สิบปี ครอบครัวนี้ได้ข่าวว่าคุณสุไรเราะห์นั้นเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งในการทำงานนะครับแล้วก็ พยายามส่งลูกให้ได้ เรียน สูงๆเพื่อจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ชีวิตของเธอนั้น ก็ลำบากนะครับ ลำบากแบบไหน ต้องต่อสู้ชีวิตอย่างไรนะครับ กี่ปีมาแล้วที่หลังจากที่สามีเสียชีวิต เธอทำอะไรมาบ้าง เดี๋ยววันนี้พี่น้องตามไปพบครอบครัวของคุณสุไรเราะห์ยาลาพร้อมกับผมและทีมงานเลยครับเชิญครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวังแต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยโดยมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าและยาตีมทีวี วันนี้เราเดินทางกันมาถึงสุขิริน อำเภอสุขิริน นะครับบ้านน้ำใส จังหวัดนราธิวาส สภาพภูมิประเทศแถบนี้ก็จะเป็นภูเขานะฮะบ้านก็จะแบบ อยู่กันแบบ เชิงเขาอ่ะมันก็ลัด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 ลงไปอย่างเงี้ย ก็ ถ้าเดินลงไปเดินขึ้นนี่ก็ลันยากหน่อยถ้าคนไม่เคยนะ <laughs> เมื่อย นะฮะวันนี้เราได้มีโอกาส มาเยี่ยมเยียนครอบครัว ลูกๆกำพร้าอีกหนึ่งครอบครัว ซึ่ง ต้องขอบคุณ ท่าน อิหม่ามนะครับอิหม่ามคอลิดนะครับแล้วก็คุณ เปาะ ปอเซงนะปอเซงเรานะครับที่ เป็นผู้ที่นำเรามาพบกับครอบครัวกำพร้าครอบครัวกำพร้านี้นะครับมีลูก กำพร้าอยู่ด้วยกันสองคนนะครับเป็นลูกสาว คนโตชื่อ นุรอาเลียนะครับ อายุสิบสองปีแล้วก็คนน้องเด็กหญิงอิติซามอายุสิบ สิบขวบสิบปี ส่วนคุณแม่นะครับก็นั่งอยู่ด้านหน้าผมนี่แล้วนะครับคุณแม่เด็กๆเป็นหญิงม่ายแนะนำตัวนิดนึงครับ ชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อฉันชื่อสุไรเราะยาลาค่ะ
สุไรรอ
ยาลาค่ะ
ยาลา ตอนนี้ปัจจุบัน อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม ก็ มีลูกน้อยไม่น้อยแล้วนะสองคนนะ เป็นไงบ้างครับไหนลอง เล่าให้พี่น้องที่รับชมทางบ้านว่า ช่วงช่วงช่วงที่ สามีชื่ออะไรนะฮะสามีของคุณสุไรรอชื่ออะไรนะ
อับดุลอาซิ
อับดุลอาซิซ
ค่ะ
มามะเป็นคนคนไทยไหม
มาลี
คนมาเลอ๋อคนมาเล ตอนที่เขามีชีวิตอยู่ตอนนั้นเนี่ย เรามีอาชีพอะไรแล้วอยู่นี่หรืออยู่มาเลตัวเราอะ
อ๋อตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ค่ะก็เช่าอยู่โกลกอยู่ด่าน
อ่า อยู่ด่านโกลก แล้วก็ทำอะไรฮะตอนนั้น
ตอนนั้นเขาไม่ให้ทำอะไรเลยให้ ดูแลเด็กๆแล้วก็เขา
อ๋ออาบัง
ค่ะ
คนมาเลเขาเรียกอาบังใช่ไหมเรียกบังใช่ไหมใช่ไหมอ่าไม่ใช่อาแบนะเรียกอาบังใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า คนมาเลเขาคนมาเลเขาจะเรียกอาบังนะเขาไม่เรียกอาแบถ้าถ้าบ้านเราจะเรียกอาแบ อ่าอาบังเราเขาไม่ให้เราทำอะไร
ไม่ค่ะ
เลี้ยงลูกอย่างเดียวอยู่บ้านอืมก็เป็น ปกติของคนที่เนี่ยนะส่วนใหญ่ผู้ชายก็จะให้ผู้หญิง อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะไม่ให้ทำอะไร
ค่ะ
แล้วก็ อาแบก็ไออาบังก็ทำอะไร ตอนนั้น
ขับรถพ่วง ไม้ของมาเลมาส่งฝั่งไทย
อ๋อก็คือมาเลมาไทย อย่างเงี้ยเราก็อยู่อะไรอยู่พักอยู่ชายแดนนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาเสียชีวิตไปนานยัง
ประมาณห้าหกปี
มาหกปีเป็นอะไรเสียครับ
เส้นเลือดในสมองแตกเป็นอัมพาต
แล้วก็ ยังเราเราต้องดูแลอยู่นานไหม
ต้องดูแลอยู่ประมาณห้าปีตอน ตอนที่เขาทำอะไรไม่ได้นั้น
อืม เอาโอ้ตอน
ห้าปีสี่ห้า
นอนติดเตียงอย่างนั้นห้าปี
ก็ลำบาก
ลำบากนะ ย้อนกลับไปตอนนั้นรู้สึก ทำไงคือเราไม่เคยทำอะไรเลยอ่ะ อาบังเขาไม่ให้เราทำอะไรเลยเนี่ย แล้วตอนที่เขาเป็นอัมพาตไปเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วเราทำอะไร
ก็กลับมาอยู่อยู่บ้านนี้แหละ
อ่าฮะแล้วทำอะไรเลี้ยงลูกๆอ่ะ
กลับมาก็ เก็บอะไรอะผักกูด
อืมอืม
แล้วก็รับจ้างกรีดยาง
อ๋อคือรับจ้างไปแล้วก็ทำอะไรอีกขายอะไร โรตีเราขายนานยัง
ก็ ตอนนั้นยังไม่ได้ขาย
อืมคือช่วงนั้น
ก็ไม่มีเวลาเราดูแลเขาอีกแล้วก็ลูกอีก
อ๋อก็คือไปไหนไกลไม่ได้อะต้องอยู่ในบ้านนี่แหละนะ
ส่ง
ก็นานไหมอ๋อก็หลายปีนะกว่าเขาจะถึงอายันไป ในช่วงนั้นก็ทำแบบนี้แหละ ก็เลี้ยงลูกไปด้วยดูแลสามีไปด้วย เหนื่อยแย่เลยสิ
ก็เหนื่อย เลยต้องหาเงินซื้ออะไรยาของเขาให้ลูกเรียนอีกอะไรอีก
อืม แล้วเราได้ญาติญาติพี่น้องเราช่วยๆกันบ้างไหม
ก็ตอนนั้นมีค่ะบางครั้งเขา พี่ชายเราช่วยเหมือนกัน
อืม แต่ก็ผ่านวิกฤตตรงนั้นมาพอสมควรก็ก็อดทนมาพอสมควรนะ เมื่ออาบังเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเรา เราทำอะไรต่อคือเราเขาไปละ เขาจากไปละ
ก็ทำงานรับจ้างของเราทั่วไปอยู่กับลูกนี่แหละ
เรา อืม อยู่บ้านนี้ไหม
อะไรงานอะไรถ้าสมมติว่างานอะไรได้เงินแล้วก็ทำหมดเลย
อืมอะไรที่เป็นเงิน เราก็รับหมดคือรับจ้างทำหมด อือฮึ พอกินไหมอ่ะปัจจุบันนี้
ก็ พอกินไปเนี่ยแต่ว่าลูกเรียนนี่แหละมัน มันหนักเกินไปให้ลูกหลายคน
มีกี่คนลูกหลายคน
หกคน
ปกติเรามีลูกหกคน
พ่ออื่น
อ๋ออ๋อแต่ว่า กับ พ่อเด็กๆเนี่ยมีเรามีแค่สองคนเนี่ย
สองคน
คนอื่นก็ยังมีชีวิตอยู่แหละอืมเลิกล้างกันไป
ค่ะ
ให้กับหกคนนี่เราดูแลหมดไหม
ดูแลคนเดียวส่งเสียลูกเรียนคนเดียว
หกคนเนี่ยเราดูแลหมดอ๋อไหนอ่ะไหนอีกสี่คนไปไหน
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพด้วยเรียนอะไร
สองคน
เรียนหรือทำงานแล้ว
ผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่งแล้วก็ ทำ อะไรอ่ะ ของโรงงานผลิตรถยนต์ฮอนด้า
อ๋อไปทำงานแล้วคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่ง
คนหนึ่ง
แล้วอีกคนน่ะ
อีก
อีกสองคน
สองคนก็มีครอบครัวแล้วคนหนึ่ง
อืม
อีกอีกอีกคนหนึ่งก็เรียนอยู่จะนะ
จันนะ สงขลานู่นนะอ๋อ อันนั้นนั้นเรียนอะไรครับที่จันนะ
ดำรงศาสตร์วิทยา
ดำรงศาสตร์เรียนปะเนาะเหรออยู่ปะเนาะอ๋อ
พอเนาะ
โอ้โหก็เก่งกันนะ
เก่งนี่แหละทั้งหกคนเลี้ยงคนเดียว
รับจ้างทั่วไปเนี่ย นะ เออ ไปเป็นผู้ช่วยพยาบาลคือทำทำงานใช่ไหมไม่ได้เรียนนะเป็นผู้ช่วยพยาบาล
ค่ะ
แล้วก็ทำงานโรงงาน ของ Honda แล้วก็ มีครอบครัวไปแล้วหนึ่ง คนก็ยังเรียนปเนาะอยู่ที่จะนะอีกสองคนนี้ก็ยังอยู่กับเราที่นี่
เรียนอยู่จะนะคนหนึ่ง สองคน ค่ะ
เรียนที่บ้านน้ำใส โอ้เก่งเหมือนกันนะฮะ คือ ห้าหกปีผ่านไปเนี่ยห้าหกปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำงานคนเดียว
ทำงานคนเดียว
จากที่ไม่เคยทำอะไรเลย
ต้องสู้ชีวิตคนเดียวเพื่ออะไรเลี้ยงลูกทั้งหกคนนี่แหละ
อืม หกคนเราเลี้ยงหมดเลย แม่พูดถึงแล้วผมรู้ว่าเลี้ยงแค่สองคนโหต้องหกคน
หกคน
นะก็
จนกว่าพี่ๆเขาจะ จบอะไรเรียน
อือฮึ
จะได้มีงานทำตอนจนถึงปัจจุบันนี้เราเลี้ยงคนเดียวเลย
ก็ อ๋อครับ เลี้ยงอ๋อ
ส่งเสีย
คือเราเป็นคนส่งทั้งหมดแหละ
ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ลูกเอ่อช่วย สองคนที่ทำงานแล้วเนี่ย ส่งมาเลี้ยงดูแลดูน้องๆบ้างไหม
ส่งค่ะ
อืมเขาก็ยังส่งให้แม่บ้าง
ยังพอมีกินอยู่
เยอะไหม เยอะไหมเยอะไม่ต้องดังก็ได้เยอะไหม
<laughs> ก็ประมาณสี่ห้าพัน
อ๋อเดือนหนึ่งนะ สองคนรวมกันหรือคนละ
สองคน
อ๋อเขาอยู่ด้วยกันไหม
คนหนึ่งก็ส่งมาก็ผ่อนรถของเขาเขาซื้อให้เราไง
อืมรถเครื่องอ่ะ
อืม
แล้วก็ เขาอยู่ด้วยกันไหมสองคนพี่น้องที่กรุงเทพเขาอยู่
อยู่ต่างหากต่างหาก
อ๋อ
คนหนึ่งอยู่ลาดกระบัง
โรงงานอยู่ลาดกระบัง
ค่ะ
ฮะ
คนหนึ่งก็อยู่ อะไรอะ สนามบินดอนเมือง
อ๋ออยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองอ๋อ
ใกล้ๆกับสนามบินอืม
ทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลอะไร
ตอนนั้นสินแพทย์รู้สึกสินแพทย์ของเอกชน
อ๋อสินแพทย์ อ๋อสินแพทย์อยู่นู่น อยู
สิน่แพทย์
เอ่อ
ที่ตัวเอง
เอ่อสุขาภิบาลเลยนะอยู่แถว อ่ะผมคนกรุงเทพรู้ก็แล้วกันสินแพทย์
<laughs>
<laughs> อยู่อยู่ถนนรามอินทรานะอ่า
สินแพทย์ เออเออเออใช่ฮะ
ก็แต่รามอินทราก็ไม่ใกล้ไม่ใกล้สนามบินดอนเมืองเท่าไหร่หรอกนะ แต่ก็ทำดีละนะโอเคเราเลี้ยงลูกมาหกคนมาถึงหน้าป่านนี้ก็เดี๋ยวเราลองมาถามลูก
มุนน่ะ
คนคนโต ลูกของ เอ่อที่เป็นลูกกำพร้าเนี่ยนะ เอ่อน้องนุชอาเลียเป็นไงบ้างลูกแม่ แม่แม่ขยันไหมแม่ขยันไหม
ขยันมาก
ฮะ
ขยันมากค่ะ
ขยันมาก มาก จนแบบเรา เราอยากจะช่วยเลยไหมแบบเห็นแม่ขยันจนแบบว่าเราเองก็อยู่ บางครั้งเราแบบ เข้าไปช่วยแม่โดยที่แม่ไม่ต้องบอก ไหม
เคยค่ะ
นะ แม่ขยันนะ
ขยันมาก
เหรอแล้วอยากเราอยากจะขยันแบบแม่แม่ คิดว่า
เคยอยากเป็นนะคะ
นะ แต่ละ แต่เราก็ เอ่อต้องขยันขยันในเชิงที่เราต้องขยันเรียนไปก่อน นะตอนนี้เราขยันเรียน เรียนจบก็เหมือนพี่ๆนะ จะได้มีงานทำ เราดูแม่เป็นแบบอย่างคือแม่ถึงจะไม่ไม่ได้มีความรู้อะไรมากแต่แม่ก็ขยัน ขยันขยันแล้วก็มองถึงอนาคตของลูกๆส่งพยายามส่งให้ลูกเรียน เรียนแล้วก็ทุกคนก็ มีอนาคตที่พอที่จะ ช่วยเหลือตัวเองกันได้นะเพราะเราคนเดียวเนี่ย นะอ่าน้อง อาเลียเนี่ย อ่า นุชอาเลียเขาเนี่ยเด็กอะพูดเขาจะไม่โกหกอะ เขามองเห็นแม่ขยันขยันมากเนี่ยโหเขายอมพูดเลยว่าขยันขยันมาก แต่ว่ามากจริง อืม แล้ว น้องคนเล็กล่ะ เป็นไง ร้องทำไมลูก เขา น้องอิติซัม คิดถึงคิดถึง พ่อหรือว่าสงสารแม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาก็คงเวลาเมื่อกี้เราคุยกับ กับคน คนพี่อะนะน้องนุชอาเลียเนี่ย ที่น้องเขาบอกว่าแม่ขยันมาก หรือที่เขาฟังเราคุยเนี่ยเขาอาจจะแบบ คิดถึงแล้วก็คิดถึงคุณพ่อแล้วก็คิดถึงพี่ๆที่ต้องไป ไปอยู่ต่างต่างที่ต่างถิ่นแล้วก็นึกถึงคุณแม่ที่ ต้องทำงานคนเดียวขยัน ก็เลย รู้สึกแบบปลื้ม รู้สึกแบบ ทั้งปลื้มทั้งสงสารทั้งอะไรปะปนกันไป
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันถูกรักเหมือนท่านนบี คือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่โอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
ก็อันนี้เป็น ชีวิตของครอบครัวลูกๆกำพร้าที่ หลายๆครอบครัวที่ต้องเผชิญ ต้องบางคนก็ผ่านไปได้ บางคนก็ผ่านบททดสอบนี้ไป ด้วยความง่ายดายบางคนก็ กว่าจะผ่านบททดสอบนี้ไป ก็อย่างยากลำบาก บางครอบครัวก็ผ่านไม่ได้ หลายครอบครัวนะครับ ไม่สามารถผ่าผ่านบททดสอบนี้ไปได้ ลูกไม่ได้เรียน บ้านคือบ้านแตกไปเลยก็เยอะ เวลาคุณสามีหรือคุณพ่อลูกๆของเด็กๆเนี่ยเสียชีวิตไปเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว สามีเนี่ยจะไม่ได้ให้ภรรยาทำงานอะไร ในช่วงที่มีชีวิตอยู่จะให้ดูแลลูกๆอยู่บ้านอันนั้นก็คือเป็นความคิดที่ อยากจะให้ ภรรยาดูแลลูกอย่างใกล้ชิด นะครับ ก็เลยทำให้เวลาถึง วันที่อัลเลาะห์รับ ถึงที่อัลเลาะห์กำหนดเอาไว้นะให้เขาได้ต้องกลับไปสู่พระองค์เนี่ย เลยต้องทำให้หญิงม่ายเองก็ต้องปรับตัวอย่างมากทีเดียวในการ จะประกอบอาชีพอะไรที่จะดูแลลูกๆให้ผ่านพ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ ยากมากทีเดียว วันนี้ผมก็ อยากฝากพี่น้องนะครับที่ดูรายการอยู่นะครับ สำหรับครอบครัวนี้นะครับเป็นครอบครัวของคุณ สุไรรอนะครับยาลานะครับ ท่านพี่น้องต้องการที่จะ ช่วยกันดูแล ประคับประคองครอบครัวนี้นะครับให้ ให้อย่างน้อยให้คุณสุไรรอเนี่ย ได้ ทำงานน้อยลงนะครับขยันอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าให้ลำบากน้อยลงแล้วก็ ให้ลูกๆได้มีการศึกษา คือเห็นคุณสุไรรอบอกว่าณปัจจุบันเนี่ย ต้องการอะไรมากที่สุด คือถ้าจะพี่น้องจะช่วย
ต้องการให้ลูกได้เรียนสูง
ก็คือเรื่องการศึกษา
ๆค่ะ
นะครับ คือคุณแม่เป็นคนขยันอยู่แล้วไงไอ้เรื่องหารายได้เรื่องงานเนี่ย ไม่เกี่ยง แต่ว่าเธอบอกว่าเรื่องเรียนนี่แหละที่จะหนักหน่อยเพราะว่ากว่าจะเรียนจบต้องใช้เงินเยอะอยู่
ค่ะ
ไหนๆจะรายวันรายเดือนรายปี ก็คงต้องฝากพี่น้องแหละครับ
ตัวเองคน
ท่านใดสนใจที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับบริจาค เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับครอบครัวของคุณสุไรรอยาลา ซึ่งบ้านอยู่ที่บ้านน้ำใส อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาสบ้านนี้บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ดทับสี่ หมู่ที่สาม นะครับ ท่านก็สามารถ ถ้าพี่น้องสามารถเดินทางมาเองได้ ก็ มาได้เลยนะครับ หรือสอบถามมาที่มูลนิธิก็ได้นะครับเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างว่าท่านจะมาเองหรือถ้าท่านไม่สะดวกที่จะเดินทางมาด้วยตัวเองก็สามารถ บริจาคผ่านมูลนิธิศรัทธาชน เพื่อการศึกษาเด็กกำพร้าเลขที่บัญชีก็เราก็ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เมื่อท่าน โอน บริจาคให้กับครอบครัวสุไรล้อแล้วนะครับ รบกวนพี่น้องโทรศัพท์ไปที่มูลนิธิศรัทธาชนแจ้งว่าได้โอนมาให้กับครอบครัวนี้แล้วและทางทีมงาน ของมูลนิธิศรัทธาชนก็จะนำ เงินส่วนนั้นนะครับมามอบให้กับครอบครัวนี้ ซึ่ง จะเป็นทุนการศึกษาให้กับทั้งสอง สองชีวิตนะครับที่ยังเรียนอยู่อีกสามเลยฮะอีกชีวิตหนึ่ง น้องอีกคนหนึ่งยังเรียนอยู่ที่จันนะนะครับจังหวัดสงขลา
คนนั้นปีนี้ก็จะจบม หกแล้ว
อ๋อคนนั้นอีกปีหนึ่งก็จะจบม หก ครับ
ปีนี้แหละ
อ่าปีนี้จะจบม
เดือน
หก แล้วนะฮะ
ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชน โอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
วันนี้ทีมงานมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้าผมนะครับอายุปิ่นทอง แล้วก็ คุณซอบรี่ ทางภาพเรานะครับคุณ Bee Yee เนี่ยนะฮะ แล้วก็อิหม่ามคอลิด เปาะ ปอเซ็งนะฮะซึ่งเป็นคนพื้นที่ที่แนะนำเรามาเดี๋ยววันนี้นอกจากเรามาเยี่ยมกันแล้วนะครับเราจะมีของติดไม้ติดมือนะครับมา มอบให้กันเป็นขวัญและกำลังใจก็มีข้าวสารอาหารแห้งนะครับมีข้าวสาร มีน้ำมันน้ำปลาช่วงนี้ค่าค่ายากหมากแพงนะ เดี๋ยวนี้ ดีนะน้ำมันลดลงมานิดนึง <laughs> นะครับแล้วก็มี เอ่อ เงินส่วนหนึ่งนะครับมามอบให้ เดี๋ยวผมจะให้อิหม่ามมอบให้นิดนึง
Dah ada mana dah.
อิหม่ามคอลิดนะครับเราจะ คราวหน้าเรามาจะได้ ติดต่อกับอิหม่าม ได้พาเราไปเยี่ยมอีกหลายๆครอบครัวนะยังมีอีกนะฮะชาลออ่ะเดี๋ยวอิหม่ามมอบ มอบให้กับกะ ช่วยรอนะ ครับ ก็เป็นอันนี้เป็น ส่วนที่พี่น้องเราบริจาคผ่านมูลนิธิมาให้เรามามอบ พี่น้องที่ดูรายการอยู่นะหลายๆคนเคยติดตามเรามามาเยี่ยมเด็กกำพร้าในสามจังหวัดเนี่ย นะครับ อีกอีกเยอะที่อยากจะมาแต่ไม่สามารถจะมาได้ เพราะว่าติดการงานติดนู่นติดนี่ ก็เลย มอบหมายพวกผมนะ มาเยี่ยมแทน ยังไงอยากจะให้ คุณสุไรร้อนเนี่ยได้กล่าวขอบคุณพี่น้องที่บริจาคผ่านมาให้ครับผม เป็นภาษาขอบคุณขอให้ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงคนที่บริจาคให้เราอะไรประมาณนี้ อ่าภาษาไทยเลยขอดูอ่านภาษาไทยเนี่ย
<laughs> Di mana?
ขอเราให้มีริสกีอะไรก็ว่าไปเลยฮะ
<coughs> Saya terima kasih banyak-banyak kepada orang bericak wika keluarga kita tu banyak-banyak. Terima kasih. ขอบคุณทุกทุกทุกท่านที่บริจาคให้ครอบครัวของเรา เราดีใจมากที่มีคนสนับสนุน ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนความดีผู้ที่ ผู้มีจิตศรัทธาบริจาค ให้ครอบครัวเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ่อท่านอิหม่ามครับ ลองบอกเล่าถึงครอบครัวนี้สิฮะว่าเป็นไงบ้างลำบากไหมแล้วก็คุณสุไรร้อนนี่ขยันยังไง
อืม อืม จริงๆนะ ครอบครัวนี้เป็นลำบากเนี่ย
อืม ลำบาก
ลำบากจริง
แล้วก็ เราเราควรจะช่วยเหลือกันยังไง
อ่าเราจะ
อยากอยากให้พี่น้องช่วยเหลือใช่ไหมครอบครัวนี้เขาลำบากนะ
อ่าจะเอา ใช่
ลำบาก แล้วก็ เนื่องจากคุณสุไรรอนี่ขยันไหมเป็นคนขยัน เราควรจะสนับสนุนใช่ไหม
อืมจะจะเอา คุณสนับสนุนเนี่ย
อืม อิหมัมเนี่ยนี่พูดแบบจากใจเลยนะอิหมัม
ใช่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 จริงจริง
กลั่นออกมาจากใจจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมก็คือขยัน
อืม อืม
ควรจะสนับสนุนนะแล้วก็ลำบาก
ใช่ ลำบากนะ
วันนี้ สำหรับครอบครัวของคุณสุไรรอ ยาลานะครับก็คงต้องฝากพี่น้องเอาไว้ด้วย รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย ก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องที่ชมรายการอยู่นะครับ ช่วยกัน บริจาคในการ ซ่อมแซม บ้านหลังนี้นะครับในส่วน ชั้นล่างนะครับเล็กน้อย แล้วก็ในเรื่องทุนการศึกษาของ น้องๆนุชอาเลียแล้วก็
ไอ้นู่นที่สาม
นี่อิติเอ้นุ
ที่
เนี่ยอิติซามนะครับน้องอิติซามแล้วก็น้อง นุชอาเลีย อย่าลืมนะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างแล้วก็หมายเลขบัญชีของมูลที่ศรัทธาชนที่อยู่ด้านล่างนี้ จากลาไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย